สาธุชนที่รักทุกท่าน หัวข้อนี้ผมต้องการให้ท่านเห็นภาพ สถานะ หรือตำแหน่งที่ตั้งการเดินทางของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะการเดินทางด้านจิตวิญญาณ ผมปรารถนาจะชี้ให้ท่านเห็นว่า ขณะนี้เหลือระยะทางอีกนิดเดียวเท่านั้น ก่อนจะถึงจุดหมาย เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะผู้ที่ได้ชื่อว่าบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนั้น จะต้องมีองค์ประกอบครบ 3 ประการดังนี้ 1. สามารถเป็นคนดีได้ สามารถประพฤติดีโดยไม่ล่วงเกินผู้อื่น ให้เจ็บช้ำ ทางกาย วาจา และใจ ไม่กระทำการใดๆให้เสื่อมเสีย มัวหมอง สามารถสร้างสรรค์แต่สิ่งดีงาม 2. สามารถควบคุมตัวเองได้ สามารถประคองให้ความดีคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะถูกสถานการณ์ หรือบุคคลยั่วยุให้โกรธ ให้เกลียด ให้โมโหมากขนาดไหน เขาก็ยังคงความดีงามของเขาเอาไว้ได้ 3. สามารถพึ่งพาตัวเองได้ การพึ่งพาตัวเองในที่นี้ หมายถึง ความสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ด้วยตนเอง โดยเฉพาะปัญหาที่สำคัญที่สุด นั่นคือ เรื่องการจัดการกับความทุกข์ ในบรรดาปัจจัยทั้ง 3 ประการที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนั้น 2 ข้อแรกผมมั่นใจว่ามีอยู่ในตัวทุกท่านอยู่แล้ว แต่สำหรับปัจจัยข้อที่ 3 ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุด ผมยังเห็นว่ามีบางอย่างคลาดเคลื่อน ทั้งๆที่กระบวนการของมันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร และอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามไปได้สักทีคือ ทัศนคติแห่งการพึ่งพาผู้อื่น ที่ผ่านมาเราถูกใครบางคน หรือถูกสังคม วัฒนธรรม ความเชื่อ ตั้งทัศนคติให้เราเข้าใจเช่นนั้น พวกเขา ตั้งให้เราพึ่งพาพวกเขา พึ่งพากระบวนการ พึ่งพาพิธีการ พึ่งพาวัตถุ หรือพูดรวมๆคือ เขาตั้งทัศนคติ mindset เพื่อให้เราพึ่งพาสิ่งภายนอก ยกตัวอย่างเช่น หลายคนถูกตั้งทัศนคติว่า ถ้าต้องการพ้นทุกข์จะต้องไปปฏิบัติธรรม กรรมวิธีที่ส่วนใหญ่ใช้การนั่งสมาธิ นั่นเท่ากับเรากำลังใช้ทัศนคติแบบพึ่งพาสิ่งภายนอก หรือพึ่งพาการปฏิบัติธรรม มิหนำซ้ำ บางครั้งเขายังตั้งให้เราต้องพึ่งพาตัวบุคคล โดยการบอกว่าต้องไปปฏิบัติธรรมกับเขา และต้องใช้วิธีของเขา จะต้องมีครูบาอาจารย์ คอยช่วยแนะนำเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเคยมีคนเคยพูดว่าการนั่งสมาธิคือ กระบวนการการค้นพบความสุขจากภายใน เป็นความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขนิรันดร์ เป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด แต่ท่านลองคิดให้ดีๆ มันคือการพึ่งพาสิ่งภายนอก หรือภายในกันแน่ เมื่อเรามีความทุกข์ วิธีการแก้ปัญหาโดยทั่วไป เรามักจะใช้วิธีการเอาความทุกข์ออกไปจากตัวเรา หรือไม่ก็เอาตัวเราออกไปจากความทุกข์ เรามักจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ ที่ผ่านมา กระบวนการพ้นทุกข์จึงไม่ถาวร ไม่ยั่งยืน เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวไม่ทุกข์ การไปปฏิบัติธรรมก็เป็นหนึ่งในนั้น นั่นคือการเอาตัวเองออกจากทุกข์แบบชั่วคราว ต่อให้ไม่ได้ไปวัด นั่งอยู่ที่บ้าน มันก็ยังเป็นการพึ่งพากระบวนการภายนอก เพื่อการพ้นทุกข์อยู่ดี การพ้นทุกข์จากความทุกข์ที่แท้จริงจะต้องพึ่งพาตัวเองจากภายในเท่านั้น การที่เราสามารถเข้าใจปัญหา สามารถเข้าใจผู้ที่สร้างปัญหา สามารถเข้าใจบริบทต่างๆ ในทุกมิติของปัญหา มันคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราพ้นจากสภาวะความทุกข์ได้อย่างแท้จริงและถาวร ยามเมื่อเราเผชิญหน้ากับความทุกข์ เราจึงต้องควรเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับตัวเอง กับพุทธะในตัวเราว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าเราได้ชื่อว่าเป็นคนดี เป็นคนมีสติ สามารถควบคุมตัวเองได้ เราควรจะปฏิบัติต่อสถานการณ์นี้อย่างไร ปฏิบัติต่อคนคนนั้นอย่างไร โดยไม่ร่วงเกินจนเกิดการเจ็บช้ำทางกาย วาจา และใจ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะต้องทำอย่างไรให้จิตใจของเราเบาสบาย ไม่ติดค้างอารมณ์ด้านลบทุกๆกรณี หากทุกครั้งที่เรามีความทุกข์แล้ว ยังต้องพึ่งพาการปฏิบัติธรรม พึ่งพาสถานที่ พึ่งพากรรมวิธี พึ่งพาการปรึกษาคนโน้น คนนี้ พึ่งพาไสยศาสตร์ พึ่งพาน้ำมนต์ พึ่งพาบทสวด เครื่องรางของขลัง วัตถุมงคล วัตถุทางพลังงาน พึ่งพาการช้อปปิ้ง หรือพึ่งพาสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเรา นี่คือความลับของจักรวาลคือ ในทุกๆครั้งที่ท่านเลือกการพึ่งพาสิ่งภายนอก ทักษะหรือศักยภาพจากภายในของท่านก็จะลดลงไปเท่านั้น ดังนั้นท่านยิ่งพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของท่านก็จะยิ่งอ่อนแอลงจนไร้พลังอำนาจแห่งการยกระดับการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสักคนที่จะผ่านการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้จากการพึ่งพาผู้อื่นหรือสิ่งภายนอก ไม่มีอะไรจะต้องทำมากไปกว่านี้อีกแล้ว เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ขอพลังอำนาจจงสถิตแด่ท่าน